ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ กินเจกับแม่แก้วกับเมนูเต้าหู้ทอดซอสส้ม วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็จะมีแป้งทอดกรอบ น้ำส้มเข้มข้น น้ำเปล่า เกลือ น้ำตาลทราย เต้าหู้ สำหรับอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ เทแป้งทอดกรอบลงชาม เทน้ำเปล่าลงไป ผสมแป้งทอดกรอบให้เนียนไม่เป็นก้อน นำเต้าหู้มาชุบแป้งทอดกรอบ และนำไปทอดในน้ำมัน ทอดให้มีลักษณะเหลืองกรอบตามต้องการ จากนั้นตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน ต่อไปเรามาทำซอสส้มกันค่ะ ตั้งไฟ เทน้ำลงหม้อ เทน้ำส้มเข้มข้นลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือ รอจนเดือด จากนั้นนำเต้าหู้ทอดลงไปคลุกเคล้าในซอสส้ม แล้วนำไปจัดใส่จาน เสร็จแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า กินเจกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ